เวลาลูกๆโมโหร้ายอ่ะพ่อแม่ทำไงดีนะครับมีคนถามคำถามผมมานะครับในคอมเมนต์นะว่าถามว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกของฉันเนี่ยเป็นคนที่โมโหร้ายมากเลยชอบโทษชอบคนโทษคนนู้นคนนี้จะทำยังไงดีวันนี้พอดีเลยลูกศิษย์ mentor ผมมานะครับคนนี้เก่งที่สุดเลยนะครับเรื่องนี้ตอบคำถามนี้หน่อย
ค่ะอ่ะ เวลาลูกโมโหร้ายใช่ไหมคะให้ทำสองสิ่งนี้ค่ะ สิ่งแรกก็คือพูดในสิ่งที่เราเห็นนะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ เอาวิธีไปก่อน พูดในสิ่งที่เห็นค่ะ แล้วก็สิ่งที่สองนะคะ ให้เขาได้ระบายความรู้สึก ให้เขาได้ระบายอารมณ์ แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น ตัวอย่างเช่น <laughs> หลานชายครูแพทนะคะ อายุสองขวบเกือบสามขวบนะคะ นั่งหมอนอะซ้อนกันสามอันนะคะ นั่งอีท่าไหนก็ไม่รู้นะคะ ไถไปไถมาตูดหล่นค่ะ ตูดหล่นจากหมอนนั่งตุ๊บนะคะ โอ้โห โมโหหมอน <laughs> เอาเอาแบบเอาหมอนทุบกันอุ้ยกรี๊ดเสียงดังมากเลยนะคะแบบเหมือนแบบใครมาทำร้ายแล้วก็หันไปมองพี่ชายเขาด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มองอยู่เนี่ย เราก็จะนึกทุกคนก็จะนึกว่ามีคนแกล้ง คือร้องเหมือนโดนแกล้งร้องเหมือนโดนหยิกร้องเหมือนเปล่านะคะ เราเห็นตั้งแต่ต้นจนจบเราเห็นเลยว่าอ๋อเขาแบบก็อาจจะรู้สึกเสียใจรู้สึกโมโห แต่มันก็อาจจะออกมาในรูปแบบนั้นนะนะ รูปแบบเหมือนแบบเหมือนเหมือนจะดูว่าเหมือนก้าวร้าวเหมือนจะดูว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณทำนะ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องรีบไม่ต้องรนเลยเพราะเขาไม่ได้เจ็บตัวเนาะถ้าเขาไม่ได้เจ็บตัวเนี่ยไม่ต้องรีบนะคะ ก็ค่อยๆเดินไปแล้วก็พูดในสิ่งที่เห็นอ๋อป้าเห็นว่าหนูอะ ไถไถหมอนแล้วอุ้ยมันหล่นตรงนี้เหรอหนูเจ็บใช่ไหมครับหนูเจ็บหรือหนูโกรธหรือหนูเสียใจนะลองเดาความรู้สึกที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในหลายๆ ครั้งอะค่ะ คือพูดแค่เนี้ย เด็กหยุดแล้ว ไม่เชื่อลองไปทำ แต่ถ้าไม่หยุดอีกนะคะ ยังร้องไห้ว้ายยิ่งพูดยิ่งร้อง นั้นคุณเงียบๆนั่งอยู่ใกล้ๆ เป็น emotional support นะคะ ก็คือสนับสนุนทางอารมณ์นะคะผู้สนับสนุนทางอารมณ์กองเชียร์กองเชียร์อ่ะนะคะเป็นกองเชียร์นะคะ
อ่า
เป็นกองเชียร์แต่กองเชียร์เบาๆอยู่อยู่ในใจนะคะ ให้เขาได้ระบายอารมณ์ออกมา เหมือนในคอร์สอะค่ะ คอร์สใหม่ที่ครูแพทสอนนะคะเอ่อชื่อว่า Secrets to Raising a Happy Child นะคะ คอร์สนี้เหมือนเป็นความลับที่เลี้ยงลูกให้มีความสุขอะค่ะ คอร์สนี้เนี่ย ครูแพทเนี่ยบอกไว้ในคอร์สเลยนะคะว่า คือเราจะต้องเข้าใจนะคะ คือมองสมัยก่อนว่าเฮ้ยมันมันเกิดขึ้นได้พฤติกรรมเนี้ยกับอายุของเขาอะมันเกิดขึ้นได้ไม่ต้องรีบซ่อม ไม่ต้องพยายามเข้าไปรีบซ่อม ค่อยๆ ใจเย็นๆเมื่อไหร่ที่เราใจเย็นได้ค่ะ รอบหน้าต่อให้เกิดแบบนี้ขึ้นอีก ต่อให้ลูกร้องอีก เวลามันจะสั้นขึ้น รอบหน้าก็สั้นอีก สั้นอีก สั้นอีกจนเขาเรียนรู้ว่าไอ้พฤติกรรมที่เขาทำอะ มันไม่ได้ทำให้ตัวเขาอะได้คือสิ่งที่เขาต้องการ หรือ ถ้าคุณไม่ได้โกรธเขาอ่ะเขาก็จะไม่ต้านมาก แล้วลูกจะให้ความร่วมมือกับคุณมากขึ้นค่ะ
ว้าวโหเป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะครับถ้าจะเรียนคอร์สนี้นี่ครูแพทมีคำแนะนำไหมครับ
ถ้าสนใจคอร์สนี้นะคะ ส่งข้อความไปถามนะคะใน inbox page นะ ครูแพทภัทรวดีเชี่ยวชาญการเลี้ยงเด็กค่ะ
สำหรับใครก็ตามนะครับชอบความรู้แบบนี้นะครับสามารถติดตามครูแพทได้ในเพจที่ชื่อว่า
ครูแพทภัทรวดีเชี่ยวชาญการเลี้ยงเด็กค่ะ
โอเคครับแล้วเจอกัน กับเราสองคนคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ